ทุกคนนับหนึ่งจากฝันหมด แต่ฝันแล้วเนี่ยจะสำเร็จได้ต้องมุ่งมั่นเอาจริงในการที่จะทำฝันตัวเองให้เป็นจริงได้ ทุกอย่างมันถึงจะเกิดได้ น้องจะเป็น ซี อี โอ เหมือนกัน ฝันแล้วต้องลงมือทำ